เมื่อไหร่ที่สามดาว quest ใหม่ก็จะมานะทุกคน อ่ะ เอาการหลบหลีกของศัตรูเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกันทุกคน ก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็เดี๋ยวลองก่อนทุกคน อันนี้ถ้าติ๊กเยอะเดี๋ยวจะไม่ไหวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับอ่ะแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Metal Slug อ่าโหมดไร้ขีดจำกัดเนี่ยดาวแรกกับดาวที่สองอันนี้จะไม่ขอพูดนะทุกคนมันเล่นง่ายเกินไป จะพูดถึงดาวตัวที่สามเนี่ยคือถ้าเราติ๊กหมดนะบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างลำบากมาก อันนี้ก็จะเอาพวกเกี่ยวกับสูญเสีย เอช พี หรือไม่สามารถฟื้นฟูได้เนี่ยเอาออกนะทุกคน ไม่งั้นเล่นไม่ได้เลยจริงๆ อันนี้ลองมาแล้วก็ตัดสูญเสีย เอช พี ทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกกับ เอ่อ อันไหนเอ่ย ไม่สามารถฟื้นฟูทุก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับจากโลอันเนี้ยคือเอาออกเลยทุกคน อันนี้ถ้าหากใครกำลังสนใจเติมเกมราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง สองหมื่นแปดพัน คน หรือ Website ได้ สอง ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาบนของคลิปเชีแต่สองอันนี้ก็เล่นค่อนข้างสบายหน่อย ไม่งั้นตายแน่นอนถ้าไม่ได้ เอช พี เด้งเนี่ยทุกคนถ้ารู้ตัวว่าหลบไม่เก่งเอาเกี่ยวกับพวก เอช พี สูญเสียเนี่ยออกหมดเลยนะทุกคน ไม่งั้นแย่เลย มันมีคนทำได้นะทุกคนที่ใช้ติ๊กเอ่อสูญเสีย เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเจอในกลุ่ม บี พี ไปดูมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แต่ละตัวนี่ประมาณห้าดาวดาวประมาณ สี่แสนห้า อัพนะ บี พี แต่เห็นการชนะแล้วก็ปางตายทุกคน <laughs> จริงๆ อย่างตัวผมนี่ก็ damage ไม่ได้ถือว่าจ๋านะ ถ้า damage จ๋าจะต้องตัดตัวนาเดียออกทุกคน ตัวนาเดียมันไม่ใช่ตัว damage มันเป็นตัวค่อนข้าง heal เยอะ ถ้าตัดตัวนาเดียออกก็ต้องเอาตัวไลล่าหรือตัวไวโอเลตมาแทนนะทุกคน ตัว damage หลักๆเนี่ย โหมดนี้เหมาะกับตัวพวก damage หลักมากเลย ถ้าใช้พวกสูญเสีย เอช พี เนี่ย อันนี้ก็จะไม่ใช้เพราะเอาแบบเล่นง่ายๆก่อน ไม่งั้นตายแน่ทุกคน แต่ละตัว บี พี ก็ไม่ได้เยอะ อันนี้ บี พี รวมประมาณอยู่ที่ สามแสนแปด สามแสนเก้า ทุกคน ประมาณนี้ ไม่ ไม่เกิน สี่แสน ยังเล่นลำบากเลย จริงๆ อ่า สามดาวเนี่ย คือเล่นมาหลายตาแล้ว แต่ไม่รอด ถ้าติ๊กตัวสูญเสีย เอช พี กับไม่ฟื้นฟูเนี่ย โอ้โห ยาก ยากมากเลย เพราะตัวเองก็ไม่ได้หลบ skill monster เก่งขนาดนั้นนะทุกคน มันก็จะมีโดนบ้าง นี่ขนาดโดนก็ยังปางตายเลยทุกคน แต่ก็ใช้โอกาสที่ในการกระโดดหรือเหาะเนี่ย มันจะฟื้นฟู เอช พี ตลอด พยายามเป็นไปได้ถ้าเมื่อไหร่เหาะที่เหาะนะหนีหมดเลยทุกคนไม่สู้กับ monster นะไปสู้กับบอสทีเดียว ถ้าเมื่อไหร่บอสตั้งโล่นะทุกคนไปยิงตัวฝั่งข้างหลังถ้ายิงข้างหน้าบอสจะไม่ได้รับ damage ตัวจิงโจ้ก็จะเดี้ยงแล้วทุกคน ช่วงที่บอสแปลงร่างก็ไม่สามารถยิงเข้านะทุกคน อันนี้ก็ต้องรอบอสแปลงร่างเสร็จอะถึงจะยิงได้ แต่นี่ก็อัดไปตั้งเยอะเลย อืมอืมอืมดีนะหลบทันอืมไม่งั้นโดน หน้าแห้งเลยนะทุกคน ถ้าหลบ skill ไม่ได้ก็ใช้พวกรถถังเลยง่ายๆดี ก็ผ่านเรียบร้อยสามดาวใครที่ยังไม่ผ่านก็ลองติ๊กเอาตัว สูญเสีย เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ กับอ่าไม่ไม่สามารถฟื้นฟูได้เนี่ยเอาออกทุกคนจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เมื่อไหร่ที่สามดาว quest ใหม่ก็จะมานะทุกคน quest ใหม่ก็เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นสักแปด สิบแล้วกันไหวไหมสิบ ไม่กล้าติ๊กหมดทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ยิงแทบจะไม่เข้าเลยเอาไว้สักสิบแล้วกัน ก็เอาอะไรเพิ่มดี เดี๋ยวนะพันแปดห้าสิบก็ถือว่ายังน้อยหาเพิ่มก่อนทุกคน อันไหนที่คิดว่าไหวก็ติ๊กเลยนะทุกคนอันนี้ไม่จำเป็นมันแล้วแต่ ศักยภาพของตัวเราด้วยว่าเล่นได้พอไหวแค่ไหนแต่อันสุดท้ายเนี่ย damage ฮีโร่เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหลำบาก ยากเลย อ่ะเอาการหลบหลีกของศัตรูเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกันทุกคนก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็เดี๋ยวลองก่อนทุกคนอันนี้ถ้าติ๊กเยอะเดี๋ยวจะไม่ไหว ก็ค่อยๆลองไปเรื่อยๆนะทุกคน อืม คิดว่าไหวนะ แต่ monster ก็รู้สึกว่าเออขึ้นเยอะเลย แค่เพิ่มมาแค่ สี่เวลเอง max สามสิบ โอ้โห ถ้าเล่นสามสิบนี่ยิงไม่เข้าอ่ะ พูดเลยทุกคน รู้สึก อ่า บี พี ที่หนึ่ง หกแสนกว่า ตอนเนี้ยไม่น่าจะเล่นได้นะ ถ้าติ๊กหมดทุกอย่างเนี่ย ยาก อันนี้ถ้าถ้าติ๊กหมดนะ เคยลองเช็คประมาณ เจ็ดแสนกว่า เจ็ดแสนเจ็ด ประมาณเนี้ยทุกคน ถือว่าใช้ บี พี ค่อนข้างมหาศาลเลย กว่าจะ บี พี ขึ้นแต่ละแต้มเนี่ยยาก ยิ่งแต้มสูงเนี่ย โอ้โห การอัพปืน การอัพคอนี่ใช้ชิ้นส่วนเยอะมากทุกคน พยายามกระโดดเยอะๆทุกคน ยิ่งโดดยิ่งเลือดเด้ง อืม โดดจนเลือดเต็มเลย แต่ monster ก็ damage หนักนะ อืม แค่เวลสิบยิงแทบไม่เข้าจริงอ่ะทุกคน ไม่รู้บอสจะจบไหวไหมเนี่ย พันเก้าร้อยห้าสิบแต้มเนี่ย ถ้าไม่จบนี่ก็ต้อง ลด เอ่อ เอช พี ของศัตรู ออกอีก อือหือ หลบ หลบก่อน อือหือ โดนนัดเดียวนี่ก็เจ็บ จุกๆจริงทุกคน พยายามโดดเข้าไว้ทุกคน เรียบร้อยผ่านรอบนี้ไปได้ น่าจะเจอบอสแล้วนะ เหลือประมาณ เก้าสิบ วิ ไหวไหมเนี่ย เก้าสิบ วิเจอบอส โอ้โห ไม่สู้แล้วกัน โดดหนีเลย เจ็ดสิบหก วิสุดท้ายสู้กับบอส ไหวไหมเนี่ย บอสตั้งโลกก็ไปยิงข้างหลังบอสนะทุกคน ถ้าไปอยู่ฝั่งข้างหน้าจะยิงไม่โดน ไหวไหม ไหวไหม ห้าสิบวิสุดท้าย น่าจะจบนะ จบเลยทุกคน อ่ะ เหลือ ยี่สิบสาม วิ น่าจะติ๊กเพิ่มได้อีกหน่อย แต่ก็ได้แต้ม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นี่ถือว่าก็โอเคอยู่นะ ไม่แย่ อย่างน้อยก็เสร็จ quest ได้หลายอย่างอยู่ ก็ถ้าใครคิดว่าไหวแต้มเท่าไหนก็ลองดูนะทุกคน ค่อยๆเพิ่มเอา เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ